แม็คโครก็ได้มาถึงแล้วนะครับ หลังจากไปทำล้อนำเอาใหม่นะครับ นี่ครับ ทำมาใหม่นะครับ โอ้นี่ใส่ตัวใหญ่เลยครับ ชอบหลุดดีนักครับ เอาตัวล่างใส่ตัวบนแทนนะครับ แทนตัวเล็กตัวเล็กหายไปแล้วครับ นี่ก็เสริมใหม่นะครับนี่ นี่ครับเสริมใหม่ เพราะแท็กเขาจะหลุดครับ ทำงานพักเดียวหลุดอีกแล้ว หลุดข้างเดียวเพราะว่าครับหลุดทีละสองข้างครับ ด้านนั้นทำใหม่ก็ไม่รู้ครับ ด้านนี้เสริมใหม่ครับ น่าจะแน่น ยังไม่ลองดูครับวันนี้มาลองกันครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูตอน รถแมคโครลงครับ นี่ก็จอดกินข้าวครับโอ้โห เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ข้างนี้ก็ทำใหม่ครับด้านนี้ข้างนี้ เสริมใหม่หมดครับ น่าจะรอยตัด แท็กย่นเข้าอีกครับนี่ เชื่อมใหม่ครับดามใหม่ เรามาต่อเลยนะครับแมคโครก็มาถึงแล้วนะครับ มาแล้ว มาจากอู่ครับ หลังจากที่วันนั้นที่คลิป อาบน้ำข้างคลองนะครับ เอาไปอู่มานะครับ ไปทำเชื่อมไปดาม ตัวนำใหม่นะครับ ทำซอง ตัว นำล้อหน้าใหม่นะครับ หลังจากเรารอแมคโครนานครับมาแล้ว เอาวิ่งไปไหนอีกแล้ว ดูเราว่าจะดีหรือเปล่า ว่าจะเงียบไหมจะหลุดอีกไหม เดี๋ยวรอดูตอนลงรถ ตอนเดินครับจะดีหรือเปล่า จะเงียบดีไหม พอทุกครั้งเขาจะหลุดเรื่อยนะครับ ทำงานเดี๋ยวต้องดู แท็กอีกแล้ว อยู่ใกล้ต้องเดินมาดูแท็กครับหลุดเรื่อย แต่นี่จะดีหรือเปล่านะครับ ได้ทำมาใหม่สองข้างนะครับ คนขับก็จะลีลาหน่อยนะครับคนขับ เขาจะชอบลีลาแบบพระเอกนะครับ เขาจะช้าหน่อย เติมลงเติมน้ำนะครับ ไม่ใช่ตอนเราขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้เติมน้ำนะครับ โอ้ยหมดก็เยอะ โอ้ ตายตาย เราเติมน้ำก็ปาเข้าไปสองนาทีแล้วครับ ลงไปทางเดิมแล้วนะครับ ตอนที่เรามารื้อป่าวัน แรกนะครับ โอ้ลีลามากครับ ก็จะลงเทรลเลอร์ได้นะครับ โอ้โหตายตายตาย โอเค โอ้ยติดเครื่องแล้ว ดูดิว่าจะเงียบดีหรือเปล่า โอ้ ได้เว้ยเดี๋ยวลงมาเดินข้างล่างครับ ทำมาใหม่มันต้องดีกว่าเดิมครับ อ้าว โอ้เงียบครับเงียบ โอ้วิ่งวิ่งขวากว่าเดิมครับวิ่งขวากว่าเดิมเลย ไม่ขัดแล้ว งวดก่อนมันจะขัด หน่อยนะครับเมื่อก่อน โอ้แป๊บเดียวหลุดเลยครับแป๊บเดียวหลุดต้องคอยเดินตามดูตลอดนะครับเมื่อก่อน หลุดตั้งกลางคืนด้วยครับ อ้าวอ้าวลองครับลอง อ้าว โอ้โหโชว์ครับโชว์เลยหมุนโชว์เลย อ๋อโชว์โอ้โหเงียบครับเงียบเงียบเงียบได้อยู่ครับเงียบดีอยู่เงียบดีอยู่ งวดก่อนจะกำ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 กงลองกงลองจะอะไรบ้างนะครับเมื่อก่อน อันนี้เงียบดีครับเงียบผ่านผ่านผ่านได้ได้ ต้องลองใช้งานไปก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้ โอ้ชอบแกล้งครับ ลองแล้วไปแล้ว เอา ลองดูครับ เอาล้อหลังนำล้อหน้าครับ โอ้ แรงแรงหรือเปล่า เอา ลองแล้วโอ้โหเงียบดีครับเงียบเงียบเงียบผ่านผ่านได้อยู่ งวดก่อนไม่เงียบครับก้อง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 งวดก่อน อันนี้จะนิ่งนิ่มกว่าเดิมครับ ต้องคอยโหลดว่าเขาชอบแกล้งครับคนนี้ โอ้ผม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 คงจะไปด้วยไม่ได้ครับ ผมต้องสงสัยต้องเดินเลาะริมฝั่งนู้นแล้วล่ะ ไม่ได้แมคโครลงไปครับ ลกนะครับเดินไปลำบากมาก มีงูหรือเปล่าไม่รู้โอ้หนีจากแล้วครับรถแมคโคร ดูลุยเลยครับลุยน้ำเลยดู งวดก่อนลุยอย่างนี้ไม่ได้ครับงวดก่อน เดินหน่อยเดียว แหกหลุดแล้ว ต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นครับ ผมสงสัยต้องเดินลุยน้ำไปแล้วมั้ง โอ้ตายอย่างเงี้ย ข้ามไปนู่นไม่ได้อีก โอ้หนีจากแล้วครับ ไปรอชมครับ รอชมตอนถึงนู่นเลยครับ ไปไม่ได้แล้วผม แม็คโครก็ได้มาแล้วครับ ผมข้ามมาฝั่งนี้แล้ว เสริมตัวซองมาใหม่ก็ดีนะครับเนี่ย ซอง ล้อนำ ทำซองล้อนำมาใหม่ก็โอเคครับผ่าน ใช้งานดีนะครับทำทำมาใหม่ครับ ถือว่าผ่านครับ โอเคอยู่ครับ